สวัสดีค่ะยาประกันภัยวิมลยินดีบริการค่ะ
ค่ะจะแจ้งเคลมแบบไม่มีไม่มีเอ่อคู่กรณีอะค่ะ
ทะเบียนรถค่ะ
ทะเบียนรถสองสองไข่เท่าห้าเจ็ดค่ะ
สองขอไข่ทอพุเท่า
ห้าเจ็ดกรุงเทพค่ะ
ห้าเจ็ดกรุงเทพสักครู่ค่ะ
ใช่ค่ะ
รถของคุณจักรพลทิพย์สุวรรณเป็นรถฮาวาวนะคะ
เป็นฮาวายค่ะชื่อไอ้นี่คือชื่อบริษัทอะค่ะเซลลูลาบีม
ข่าวอุบัติเหตุรถไปโดนอะไรมาคะที่จะแจ้งเคลม
ถอยชนเอ่อเหล็กที่กั้น กั้นตู้น้ำมันนะคะ
ถอยชนถูกเหล็กกั้นนะคะมีทรัพย์สินเสียหายไหมคะหรือรถเราเสียหายอย่างเดียว
เป็นแค่รถเสียหายค่ะ
ค่ะความเสียหายมีรอยส่วนไหนของรถคะ
ท้ายรถนะคะตรงประตูท้ายประตูประตูท้าย
ประตูด้าน ประตูด้านหลังนะคะ
ใช่ค่ะมันเวลาปิด นอกจากแบบว่ารอยบุบกับเรื่องสีนิดหน่อยก็คือเวลาพอปิดอะค่ะมันมันมันต้องกดอะค่ะหมายถึงว่า ถ้าให้เขาปิดออโต้เองอะเขาก็จะเด้งออกต้องช่วยแบบกดดันลงไปก่อน
ก็คือเวลาปิดต้องดันดันลงนะคะถ้าใช้เป็นอัตโนมัติปิดไม่ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะมันปิดแล้วพอพอพอเหมือนมันแก๊ปไปมันเหมือนมันไม่ลงล็อกมันก็เด้งออกอะค่ะเหมือนมีอะไรไปขวาง
ก็คืออัตโนมัติไม่ล็อกนะคะ
ใช่ค่ะต้องเอามือดันให้มันลงล็อก
อุบัติเหตุ ตั้งแต่วันไหนคะ
วันเสาร์ค่ะ
เป็นวันเสาร์นะคะ
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่วันเสาร์ช่วงเวลาประมาณกี่โมงคะวันเสาร์ที่สิบเจ็ด
ประมาณเดี๋ยวนะคะ อ๋อ ประมาณสองทุ่มสี่สิบห้าค่ะ
ค่ะไปเกิดเหตุอยู่แถวไหนคะ
อยู่เอ่อปั๊มปั๊มปตทอโยธยาที่อยุธยาค่ะ
ค่ะเป็นปั๊มปตท
ค่ะ
ที่อโยธยานะคะ
ค่ะ
ผู้ขับขี่รถคุณอะไรเป็นผู้ขับคะ
จรินทิพย์ค่ะ
ค่ะคุณสรินทิพย์นะคะ
จรินทิพย์ทิพย์สุวรรณใช่ค่ะ
ทิพย์สุวรรณนะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นสายอยู่กับคุณอะไรคะ
จรินทิพย์ค่ะ
คุณสรินทิพย์ขับขี่เองแจ้งเองนะคะ
ใช่ค่ะ
เบอร์ที่สามารถติดต่อกลับจะเป็นเบอร์ที่โทรเข้ามาติดต่อได้นะคะศูนย์ แปด หนึ่ง
ได้
แปด ห้า ศูนย์ สอง หก เก้า ศูนย์
ใช่ค่ะ
สถานที่สะดวกนัดหมายอยู่พร้อมกับรถคุณสริญญาสะดวกที่ไหนคะ
เอ่อเลขที่ห้าสิบเจ็ดซอยนาวงประชาพัฒนาห้าค่ะ
ค่ะเป็นนาวงประชาพัฒนาห้าอยู่แถวดอนเมืองนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ เลี้ยวเข้าซอยห้าเลี้ยวเข้ามาไกลไหมคะกี่ร้อยเมตร
เออจาก จากจากปากซอยมาประมาณกลางกลางซอยอะค่ะมันจะเป็นออฟฟิศ สีออฟฟิศเหล็กสีส้มๆดำๆอะค่ะ
เข้ามากลางซอยก็คือจะชื่อบริษัทเซลูราบีมนะคะ
ใช่ค่ะจะเปิดประตูไว้อยู่
เลขที่ห้าสิบเจ็ดนะคะ
ใช่ค่ะ
สะดวกได้วันไหนอยู่พร้อมกับรถคะ
วันนี้ก็ได้ค่ะมาทำงานทุกวันค่ะเป็นออฟฟิศค่ะ
ได้ค่ะ ประสานงานไปที่ฝ่ายเคลมให้เดี๋ยวทางเจ้าที่เคลมโทรติดต่อเข้าไปนะคะ
อ๋อได้ค่ะ
ข้อมูลเรียบร้อยหมดรับเรื่องขอบคุณสำหรับข้อมูลสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ